โอเค เรามาดูกันนะครับว่าเอ๊ะชาวราศีเมษเนี่ยทำบุญอะไรดีนะครับในเดือนตุลานี้ที่ว่าดูแล้วมันเหมาะสมนะดูแล้วว่ามันใช่สำหรับเรานะครับอ้าวอย่ารอช้าเนาะเรามาดูกันนะครับเขาบอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยนะทำบุญทำกุศลเนี่ยในเรื่องของการหยอดตู้บริจาคนะครับอ่าเหมาะสมอยู่นะหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของมูลนิธิต่างๆนะครับหรือว่าการบริจาคอื่นๆเนี่ยนะเราลองมาดูกันเนาะว่าไพ่สองใบเนี่ยบ่งบอกถึงอะไรนะครับบางทีบอกเฮ้ยเอาเงินบริจาคตู้เนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะอ่าให้ไพ่บอกเนาะเขาก็บอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยนะทำบุญกับคนตาบอดหรือว่าคนพิการซ้ำซ้อนนะครับหรือว่าพวกหูนุ่งหูหนวกเนี่ยนะครับนะบางคนก็ชอบนะบางคนบอกว่าแหมไม่ออกตังเนี่ยได้ไหมจารย์นะเขาบอกว่าคนตาบอดเนี่ยเราไปอ่านหนังสือเสียงให้เขาฟังก็ได้นะครับนะหรือว่าแม้แต่นะเราทำช่อง YouTube แล้วก็แหมสำหรับคนพิการทางสายตาเนาะเราทำหนังสือเสียงนะครับอ่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะเขาบอกว่าในเรื่องของการสนับสนุนนะอะไรที่เกี่ยวกับคนตายนะการร่วมสร้างเมรุนะการสร้าง อาจจะเป็นในเรื่องการซื้อเขาเรียกว่าช่วยกันซื้อโลงนะเออตามวัดนี่เขาก็มีหยอดห้าบาทสิบบาทนะก็สุดแล้วแต่นะครับก็เขาก็จะเอาไป มอบให้กับคนที่ ยากจนนะครับที่ว่าไม่มีตังค์ซื้อโลงโลงก็ไม่ถูกนะเดี๋ยวนี้นะครับหลายพันอยู่เดือนเหมือนกันนะเออยังไงก็โมทนาบุญกับชาวราศีเมษด้วยนะครับอ่าเฮงๆรวยๆนะจ๊ะ